ค่ะ สวัสดีลูกค้าร้านตู้แช่โมเดิร์นคูลทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาไปดูตู้เคาน์เตอร์นะคะสแตนเลสเกรด304 ค่ะ หน้ากว้างเมตร20นะคะ ลึก 60 แล้วก็สูง 80 เซนนะคะ รวมฐานนะคะ ราคา 33,500 บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสินค้าใบนี้ใกล้ๆกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วถ้าลูกค้านะคะที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะคะ สนใจตู้เคาน์เตอร์สแตนเลสเกรด304 แช่เย็นด้านหลังนะคะ ก็สามารถมาดูสินค้าจริงได้นะคะ เรามีหน้าร้านที่กรุงเทพสาย 2 สาย 3 นนทบุรีที่กาญจนบุรีร้านเม่งซินเครื่องเย็นนะคะ หรือว่าจะโทรมาสอบถามทางออนไลน์ก็ได้ค่ะที่เบอร์ 0634349544 นะคะ หรือว่า LINE ID พิมพ์ตัวแอดแล้วก็โมเดิร์นคูลพิมพ์เล็กนะคะ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ